สารคดีเทิดพระเกียรติชุด ทศมมหาราชา สายธารพระเมตตาสู่แผ่นดิน เรื่องเล่า จากผู้อยู่ในเหตุการณ์สมรภูมิบ้านหมากแข้ง โดยนายสมิงสิงขร อดีตเยาวชนบ้านหมากแข้ง เรื่อง ทรงปลอบขวัญนักเรียนและครู
ครับในเช้าวันที่หกนะครับ ทางครูที่โรงเรียนนะครับ ก็ได้แจ้งให้นักเรียนไปรอรับเสด็จพระองค์ที่โรงเรียนด่วนนะครับ แต่ละคนก็รีบไปนะครับรอหลังจากที่ไปรอรับเสด็จอยู่พักหนึ่งนะครับ พระองค์ก็ เสด็จ ไปพวกเราก็มีโอกาสนะครับ ได้เข้าเฝ้าพระองค์อย่างใกล้ชิดช่วงนั้น แล้วก็มีผมนะครับ คนหนึ่งนะครับที่อยู่ อยู่ในแถวนักเรียน
ก็เป็นคนที่นั่งอยู่บนหัวแถวนะครับที่รับเสด็จพระองค์นะครับ พระองค์ก็ บอกขวัญกำลังใจแล้วก็บอกคณะครูนักเรียนบอกว่าต่อไปนี้ไม่ต้องห่วงแล้วนะครับแล้วก็ ในส่วนนี้นะครับ พวกเราก็สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่พระองค์ทรงมีต่อคณะครูนักเรียนนะครับปัจจุบันนะครับเราก็จัดห้องนิทรรศการไว้ต่างหากนะครับมีโต๊ะทรงงานมีภาพพระราชประวัตินะครับที่ ติดอยู่ในห้องจน หลายภาพนะครับซึ่ง อนุชนรุ่นหลังก็สามารถไปศึกษาเรียนรู้ได้นะครับเพื่อสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่พระองค์ทรงมีต่อพระสงฆ์นิกรชาวไทยที่เป็นคณะครูเป็นนักเรียนนะครับเป็นเด็กๆที่อยู่ในโรงเรียนครับ